สวัสดีครับพบกับ รายการสบายสบายสไตล์ครูlampardครับ วันนี้ ก็จะมา สอนวิธีการเตะซ้ายแบบมืออาชีพครับผม แล้วก็ก่อนอื่นก็ทักทายเป็นภาษาอังกฤษก่อน Hello everybody, today I will show you technique good kick left the professional. Today I will show you how to good kick left นะ โอเค วันนี้เราก็จะมา สอนวิธีการเตะซ้ายครับ แบบมืออาชีพแบบสบายๆสไตล์ครูlampardนะครับ ว่าทำยังไงครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องไล่แต่การการมวยครับแล้วก็สร้างพื้นฐาน basic ให้ได้ครับปั๊บหนึ่งปั๊บสองปั๊บสาม ครับการมวย หลังจากนั้นเราก็ใช้การก้าว เห็นไหมครับ เพราะว่า เมื่อวานนี้แบบมีมืออาชีพกับ แบบมือใหม่ครับมือใหม่เราจะใช้การจับมือ แต่วันนี้เราไม่จับนะครับดูนะครับใช้การก้าวครับ ก้าวนะครับ สร้างพื้นฐาน basic ให้ได้ครับ มือลงครับ ขาแขนก้าวลงพร้อมกันครับ เพราะว่าหนึ่งใช่ไหมครับ มือนี้ก็จะผ่านหน้าน้ำหนักมาจากหัวไหล่สะโพกครับก็บิดครับช้าๆครับสร้างพื้นฐานก่อน one two swing hand block hand swing come back again one two come back one two swing come back หลังจากเราฝึกจนคล่องแคล่วแล้วต่อไปเราก็ไปฝึกกับอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นเป้าหรือว่าการ เตะกระสอบครับหลังจากนั้นเดี๋ยวครูlampardจะพา ไป เตะกระสอบ แต่ว่าไม่ใช่กระสอบครับ ไปเตะเสาหินเสาปูนให้ดูครับ ไปเลยครับไปเลยครับโอเค ไปดูกันเลยนะครับเตะครับ การเตะซ้ายแบบสบายๆสไตล์ครูlampardนะครับ ผมแบบมืออาชีพเขาเตะไงครับมาดูนะครับ แต่การมวยครับหนึ่งไปสองไปสามไปสี่ไป สามารถสร้างจังหวะได้ครับครับครับหนึ่ง หนึ่งครับสี่ก็ขึ้นมาหนึ่งครับสองหนึ่งสองครับ หนึ่ง สอง back หนึ่ง สองครับ step one two hand block hand swing step one step two เห็นไหมครับ น้ำหนักครับมาจากการเหวี่ยงหัวไหล่สะโพกครับ บิดนิดเดียวครับหัวไหล่สะโพกบิดครับ แรงแรงอยู่ที่การเหวี่ยงหัวไหล่สะโพกนะครับ ก็คงคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ไปฝึกหัดเรียนรู้นะครับ ถ้าใครชอบแบบสบายๆสไตล์ลูกครูlampardนะครับ แบบเตะซ้ายมืออาชีพแบบสบายๆสไตล์ครูlampardนะครับ ก็ไปฝึกไปหัดเรียนรู้นะครับ ผม เดี๋ยว วันหลังครูlampardจะมาสอนอีกว่าเตะยังไงให้เร็วและแรงครับ ผมคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวครูlampardจะ มาสอนเตะยังไงให้เร็วและแรงนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ สินค้าใน TikTok ครูlampardครับช่วยอุดหนุนด้วยนะครับ ผม โอเคสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ตุ้งตุ้งตุ้ง